รถเข้าใหม่ค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันดีกว่าว่ารถเข้าใหม่เนี่ยมันจะเละแค่ไหน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโบจะพาทุกคนนะคะมาเปิดโปงหลังเต็นท์กันอีกแล้วค่ะ แล้วก็แน่นอนเลยนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่นะคะ 27 นะคะกรกฎาคม 2565 ค่ะโบจะพาทุกคนมาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ ที่ต้องบอกว่าเข้าใหม่แบบยังไม่ได้เก็บงาน เข้าใหม่แบบยังไม่ได้รีวิวเลยนะคะแล้วจะมีคันไหนกันบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มากันที่คันแรกเลยทุกคนคันนี้นะโบอยู่กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะตัว Ford Ranger เนาะคันนี้เนี่ยนะคะเป็นตัว XLT ค่ะนะคะ XLT คันนี้เลยเนาะคันนี้รู้สึกว่าจะเป็นปีขออนุญาตดูปีนะเพราะว่าต้องบอกว่ารถมันเข้าใหม่เยอะมากนะคะอ่ะมาดูด้านในกันเลยค่ะคันนี้นะ XLT เนาะนะคะกับเกียร์อัตโนมัติค่ะปีรถคันนี้เป็นปี 2020 เลยค่ะทุกคนนะคะ 2020 เลยนะสำหรับเจ้าตัว Ranger คันนี้นะคะแล้วก็สภาพแบบนี้เลยเป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็เป็นตัว XLT เป็นเบาะหนังทั้งคันแบบนี้โคตรสวยเลยนะทุกคนคันนี้เป็น4ประตูด้วยนะคะเป็นตัว 2.2 นะคะ AT นี่เลยเกียร์ออโต้6 speed ตรงนี้เลยนะใครอยากได้คันนี้นะต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะอ่ะถัดมานะคะเดี๋ยวพามาดูกันเลยอันนี้แบบเขาเรียกว่าเป็นแบบเป็น full เลยนะเป็นแบบสดๆเลยนะเจ้าคันนี้ค่ะเป็นตัว Honda Civic นะคะตัวนี้เป็น 1.8 DL ปี 2018 คันนี้น็อตฝากระโปรงโคตรเดิมคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เหมือนกันนะยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยมีถ่ายวิดีโอไปแล้วด้วยนะคะเลขไมล์รู้สึกจะแค่ 80,000 เท่านั้นนะใครอยากได้คันนี้พิเศษนะรับรถภายในวันที่ 15 สิงหาเดี๋ยวเอาโปรช่วยผ่อนไปเลย 12 เดือนนะคันนี้โคตรเฟี้ยวเลยนะราคาเนี่ยอุบไว้ก่อนเลยใครอยากได้คันนี้นะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะถัดมาที่แถบด้านนี้เลยนะคะคันนี้เป็นเจ้าตัว Altis 1.6G ปี 18.18 คันนี้ราคานะคะอยู่ที่ 477,000 เลขไมล์ 70,000 แท้นะคะตัว 1.6G นั่นเองค่ะนะคะแอบเห็นด้านนี้ถัดมาตรงนี้เลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสต็อกรถเข้าใหม่ทั้งหมดนะคะที่แบบยังไม่ได้ทำการลงขึ้นลานหรืออะไรเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะเราต้องนำมาเช็คสภาพก่อนแน่นอนค่ะคันนี้เป็นตัว CX-5 นะคะคันนี้เป็น SP นะคะเป็นตัว SP เนาะอันนี้ก็มีในส่วนของบริเวณสเกิร์ตนะคะบริเวณด้านข้างให้แล้วอันนี้เป็นตัว SP นะคะเป็นปีรู้สึกจะปี 18 หรือ 19เนี่ยประมาณนี้ไม่มั่นใจนะคะเป็นสีขาวนะคะใครอยากได้คันนี้ก็จำเลขทะเบียนเอาไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะถัดมาด้านนี้เลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนรถเข้าใหม่คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo นะคะเป็น Hilux Revo เนาะเป็นตัวยกสูงนะคะสำหรับคันนี้รถล็อกเหมือนกัน คันนี้ปีรถก็จะอยู่ที่ประมาณปีใหม่แน่นอนแหละประมาณ 19-20 ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นสีขาวนะคะเป็นแคปเนาะรู้สึกว่าจะเป็นเกียร์ manual ใครอยากได้กระบะยกสูงเกียร์ manual คันนี้ตอบโจทย์มากๆสีขาวด้วยนะคะแคปรูปแล้วก็ทักมาได้เลยนะคะ ถัดมามาดูด้านหลังกันนะคะต่อมาต้องบอกว่ารถเข้าใหม่เยอะมากๆเลยนะทุกคนวันนี้นะคะให้ดูแบบ real time เลยคันนี้นะคะเป็นปี 20 คันนี้เนี่ยนะคะเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัว single cab ก็คือเขาเรียกว่าเป็นหัวเดียวเนาะหัวเดียวเกียร์ manual Revo มีตู้ทึบมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ราคานะอยู่ที่ 471,000 เท่านั้น 471,000 เท่านั้นโคตรคุ้มหัวเดียวนะคะ ไมล์ประมาณแสนต้นๆนะคะคันนี้ปี 20 แท้ แต่ด้านในเนี่ยเราทำเป็นในส่วนของเบาะหนังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นกระบะตู้ทึบนะ ใครที่เป็นสายวิ่งชนโกดังนะคะใครที่แบบว่าอยากจะได้รถไปทำมาหากิน อันนี้โคตรตอบโจทย์เลยนะถัดมาด้านนี้น้องเหลืองของเราน้องเขียวเหลืองอันนี้คือ Toyota นะคะ Prius นะคะ อันนี้เป็นในส่วนของระบบไฮบริดแล้วนะคะ เป็นป้ายเขียวเหลืองอันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถอีกรูปแบบหนึ่งเลยแล้วกันนะคะ ของเต็นท์เรานะที่เราเพิ่ง รับเข้ามาแล้วก็เพิ่งมาทำในเรื่องของตัวแท็กซี่นะ Prius เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งเลยที่เป็นแท็กซี่เราไม่ได้ติดแก๊สทุกคนเพราะเขาเป็นระบบไฮบริดแล้วจะบอกว่าช่วงล่างดีประหยัดน้ำมันมากจริงๆนะสำหรับ Prius คันนี้เนาะใครที่รู้สึกว่าเช่าแท็กซี่มาต่อวันเนี่ย900 1,000 ไม่อยากเช่าแท็กซี่แล้วเพราะเช่าก็ได้แค่เช่า สุดท้ายก็เป็นรถเขาเอาเงินไปผ่อนรถคนอื่น สู้เอาเงินผ่อนรถตัวเองอะ่ะไม่ได้หรอกจริงๆแล้วคันนี้นะใครอยากได้มาคุยรายละเอียดกันได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่นหรืออะไรต่างๆนะคันนี้โคตรคุ้มนะสำหรับ Prius คันนี้อ่ะถัดมา อัลติสอีกแล้ว ที่นี่อัลติสเยอะมาก คันนี้แอบเห็นมีกันสาดด้วยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะคือ Toyota Altis ทุกคนมาดูคันนี้ เดี๋ยวให้ดู คันนี้เบาะไม่มีไม่ใช่เพราะอะไรนะ อันนี้เป็นปี 18 ด้วย แต่คันนี้นะติดแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยแล้วเบาะไปไหนล่ะคุณโบ เราเอาไปทำสปานะคะ เพราะว่าคันไหนที่แบบเบาะมันรู้สึกจะเก่าไป หรือมีรอยเปื้อนไม่สวยงาม เราก็จะถอดไปสปาเนาะอันนี้ไมล์190,000เป็นปี 18 นะคะ เป็นปี 18 แท้เลย คือคศ18 เลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ติดในส่วนของแก๊ส LPG นะคะลงเล่มทุกอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะ ใครที่หาแบบ LPG เนาะ หลายๆ คนบอกว่าแก๊ส LPG เนี่ยมันรู้สึกว่าจะเติมแล้วก็วิ่งได้นานกว่า NGV แล้วก็หาเติมง่ายกว่าตัว NGV ด้วย อันนี้ไม่รู้จริงไหมมาแชร์ประสบการณ์กันได้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปไปดูมุมต่อไปกันดีกว่านะ ว่ารถเข้าใหม่มีมุมไหนอีก เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาถึงรถเข้าใหม่ที่เป็น rare item คันนี้เนี่ยเป็นอัลติสนะคะ แต่เป็น 1.8G นะคะ ตัวนี้เป็นปี 2016.17 ทุกคนด้านใน อันนี้คือเข้าใหม่แบบจ๋าๆเลยนะ แน่นอนค่ะ 1.8 นะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นสีดำ เป็นเบาะไฟฟ้า เป็น push start นะคะ หน้าจอก็จะเป็นคนละแบบแอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็น 1.8G นะคะ 1.8G เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้นะคะใช่ 1.8G แท้แหละนะคะเบาะไฟฟ้าขนาดนี้นะ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ย พอมันเป็นปี 16อะนะคะ มันยังเป็นปี 16 ที่ยังไม่ใช่ minor change เนาะ มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้ามาให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะ ก็จะเป็นรถเข้าใหม่เลยทุกคน ยังสังเกตว่ายังไม่ได้ทำการล้าง ยังไม่ได้ทำการเช็คสภาพเลยนะคะอ่ะถัดมาทุกคนนะคะ มากันที่คันนี้ต้องบอกว่าภูมิใจนำเสนอมาก ตอนนี้น้ำมันดีเซลไม่ได้แพงแล้วใครอยากได้ 4 wheel ใกล้จะวันแม่แล้วใครหารถ7ที่นั่งพาแม่ไปเที่ยว และก็ต้องบอกว่าคันนี้นะ ออกห้างนะ2ล้านได้แน่นอน แน่นอนค่ะ คันนี้เลยคือ Ford Everest นะ 3.2 นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด 4 wheel นะคะ เป็น rare item มาก ๆ เลยนะสำหรับคันนี้รถสีดำแบบนี้บอกเลยว่าหาโคตรยาก นะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะโคตรเฟี้ยวเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะเจ้าตัว Ford Everest นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพามาดูต่อไปเลยนะคะว่าจะมีคันไหนอีกเนาะใครสนใจเจ้า Everest คันนี้นี่ต้องรีบแล้วนะเพราะว่ามันเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่ได้ลงโฆษณาถ้าลงแล้วเนี่ยนะคะบอกเลยว่าแป๊บเดียวไปแน่นอนเพราะว่าคันนี้เป็น 4 wheel และเป็นสีดำด้วยโบเชื่อว่าหลายคนเนี่ยพอมองหารถที่เป็น PPV ขนาดใหญ่เนี่ยก็อยากจะได้รถสีดำกันเนาะถัดมาเหมือนเดิมคันนี้เป็นน้อง CHR ค่ะนะคะ Toyota CHR ก็เป็น SUV อีกรุ่นที่ต้องบอกว่าตอนนี้ป้ายแดงรู้สึกจะไม่มีแล้วนะคะแล้วก็เป็นของหายากเป็น rare item มากๆเดี๋ยวพามาดูด้านในกันดีกว่า อันนี้น้องเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยค่ะทุกคน นี่นะคะด้านใน CHR ก็ให้ในเรื่องของความหรูหรานะตามสไตล์นะน้อง CHR เนาะสวยมากทุกคนคันนี้ เดี๋ยวนะแอบเห็นเลขไมล์แป๊บหนึ่งทุกคน คันนี้เลขไมล์ 36,359 กิโลเมตรงงมาก งงมากๆนะคะใหม่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะด้านหลังด้านอะไรอย่างงี้นะคะก็สวยงามค่ะนะคะตามสไตล์ CHR นั่นเองเนาะใครมองหาอยู่ SUV รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น SUV ที่โบเชื่อเลยว่าหลายคนตามหาแน่นอนเพราะว่ามันเป็น rare item มากๆเลยนะคะถัดมาค่ะด้านนี้นะคะถัดมาด้านนี้เนาะ ก็คันนี้นะคะเป็นในส่วนของตัว D-Max นะคะที่เพิ่งเข้านะคะเพิ่งเข้าใหม่เลยนะสำหรับ D-Max คันนี้นะคะเป็นแคปออโต้นะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูมุมต่อไปกันดีกว่าว่ารถเข้าใหม่จะมีรุ่นไหนอีกเดี๋ยวดูเลยค่ะเอาละค่ะมาถึงโซนต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนรถที่กำลังเรียงคิวในการเขาเรียกว่าตรวจสภาพนะคะก็ body พวกอะไรพวกนี้ บางชิ้นที่มันมีรอยขีดข่วนอะไรพวกนี้เราก็จะตรวจสภาพไปก่อนเลยสำหรับสีภายนอกที่เรามองเห็นนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็จะทำมาเรียงคิวเพื่อทำการให้ทีมช่างของเรานะคะเขาตรวจสภาพก่อนที่จะส่งสีนะคะจะส่งทำสีบางชิ้นรถบางคันนะคะหรือว่าเปลี่ยนอะไหล่บางตัวที่มันหมดสภาพการใช้งานและเจ้าคันนี้ค่ะคือ Toyota Revo ทุกคนนี่ มีในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรอะในส่วนของตัวคอกเล็กๆให้แล้วนี่นะคะใครที่ขายผลไม้ขายผักอันนี้คือโคตรคุ้มเลยอันนี้ก็เป็นตัวแคปนะคะออโต้ด้วยทุกคนนะคะเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อน นี่ บอกเลยอันนี้คือใหม่แท้ๆดูสิผ้ายางเรายังไม่ได้ทำการสปาอะไรทั้งสิ้นนะคะเพราะว่ากำลังเรียงคิวนะคะเพื่อที่จะไปตรวจสภาพรถเข้าใหม่กันอีกหนึ่งรอบนะคะแล้วก็เก็บงานบางจุดนะคะแล้วก็ส่ง car care ส่งสปากันแล้วก็ค่อยวางขายนั่นเองค่ะแต่ต้องบอกว่าอย่างเงี้ยหายากนะ Z Edition 2.4 นะ ใครที่ดูมาจากคลิปวิดีโอนี้บอกเลยว่าโชคดีนะก่อนลงโฆษณานะคะมาเลือกก่อนได้ก่อนแน่นอนค่ะเพราะตอนนี้หายากมากๆเนาะสำหรับ Revo พวกนี้ค่ะถัดมาอันนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport คันนี้เนี่ยเป็นสีกรมนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราติดแก๊สนะคะตัว LPG ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ใครอยากได้รถยนต์นะคะที่เป็นเบนซินนะกับ LPG เนี่ยคันนี้เนี่ยโคตรคุ้มเลยนะคะมาดูกันได้นะคะอันนี้ภายในทำสปาเบาะอยู่นะคะถัดมาด้านนี้ค่ะกับน้องตัว MG GS นะคะคันนี้รู้สึกจะเป็นตัว Black Top เนาะ ก็จะเป็นตัวที่เป็น Black Top แล้วนะคะแล้วก็เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1.5 เทอร์โบนั่นเองนะคะ อันนี้นี่และ item ทุกคน D-Max D-Max หัวเดียวออโต้ทุกคน D-Max หัวเดียวออโต้นะคะไมล์รู้สึกจะไมล์หมื่นกว่าประมาณนี้แหละไม่มั่นใจดูได้เลยนะคะไมล์หมื่นกว่าจริงๆนะคะดูจากสภาพนะพลาสติกยังอยู่เนาะแล้วก็ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ไมล์หมื่นกว่าคันนี้ หัวเดียวออโต้แล้วเป็น D-Max ด้วยนะ แล้วก็พูดในเรื่องของอัตราเร่งไม่ต้องห่วงเขาจัดการมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครอยากได้คันนี้แคปภาพมาเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมีโปรโมชั่นให้ด้วยอ่ะถัดมาสำหรับเจ้าคันนี้นะคะก็เป็น หัวเดียวออโต้เหมือนกันนะ แต่อันนี้ก็เป็นเดิมๆแต่งล้อแม็กมาให้แล้วอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เนาะคันนี้เนี่ยก็มีเก็บสี 1 ชิ้น อันนี้ก็รอสต็อกนะคะ เก็บสีนั่นเองค่ะอ่ะใครที่เป็นสาย 4 wheel ต้องคันนี้เลย Extender ขับ 4 Extender ขับ 4 นะ พวกสติกเกอร์พวกนี้ค่ะทุกคน อันนี้เป็นสติกเกอร์นะ สามารถที่จะเก็บรายละเอียดเอาออกได้อะไรได้เนาะ แต่ว่าอันนี้ไม่สามารถที่จะเปิดประตูได้นะคะ เพราะ MG เนี่ยเป็นรถหนึ่งค่ายเลยที่มันเปิดประตูไม่ได้ มันต้องล็อกตลอดเวลานะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยในส่วนของสัญญาณการขโมยอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะทำงานนั่นเองค่ะอ่ะถัดมาด้านนี้แอบเห็นน้องอัลติสอีกแล้ว ทุกคนดู อันนี้คืออัลติสเข้าใหม่ทั้งหมดนะคะ 1.6G คันนี้เนี่ยน่าจะเป็นปี 17 ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ อัลติสของเราเยอะมากจริงนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นปี 17 เลย อันนี้คือสภาพรถยังไม่พร้อมขายนะทุกคน ยังไม่พร้อมขายยังใหม่ขนาดนี้เลยนะคะ ก็ต้องไปตรวจในเรื่องของท่อ cat อะไรอีกเยอะแยะเลยนะ อัลติสแต่ชอบมีปัญหาเรื่องของท่อ cat นะ เพราะฉะนั้นใครซื้อที่ไหนก็ดูดีๆแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่อีกเช่นกันค่ะ ยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนกรอบป้ายอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะ 1.6G เหมือนกัน แต่คันนี้ น่าจะเป็นปี 19น้องเป็นปี 19 นะคะ อันนี้ต้องไปขัดสีก่อนนะคะ ยังไม่ได้เข้าลาน ยังไม่ได้ตรวจสภาพเครื่องยนต์เกียร์เบรกท่อ cat อะไรต่างๆ ยังไม่ได้ตรวจสภาพ มาดูกันที่อีกหนึ่งมุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Altis 1.6G เหมือนกันเนาะ บอกแล้ว Altis เยอะมากจริงนะคะ อันนี้เป็นปี 17 เหมือนกันค่ะ ก็ยังไม่ได้ทำการตรวจสภาพ ยังไม่ได้ทำการไป maintenance ที่ศูนย์โตโยต้าเนาะนะคะ ก็เลยยังจอดไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะอัลติสส่วนใหญ่ก่อนขึ้นลานเราจะนำไปตรวจเช็คนะคะ ระยะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ที่ศูนย์โตโยต้าก่อนเสมอนะคะ แล้วก็ด้านหลังนู้นนะคะ น้องก็เป็น Prius นะคะ ทั้งหมดเลยเนาะเผื่อใครอยากได้ Prius ไปวิ่งงานหรืออะไรยังไง อันนี้มาคุยกันได้นะ เป็นไฮบริดทั้งหมด หรือใครที่แบบอยากจะเปลี่ยนป้ายดำเอาไว้ใช้งานเอง เพราะว่ารถมันประหยัดน้ำมันมาก จะได้เอาไปวิ่ง Grab วิ่งอะไรต่างๆได้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูรถอีกล็อตหนึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นรถตู้ที่เป็นรถตู้เข้าใหม่เหมือนกันนะคะเผื่อใครอยากจะได้ใช้ทำมาหากินเนาะ ตอนนี้ประเทศเราเปิดแล้ว วินเปิดแล้วนะคะภูเก็ตเปิดแล้วกระบี่เปิดแล้วสุราษฎร์เปิดแล้วใครอยากได้รถตู้ไปทำมาหากิน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนรถตู้ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นรถตู้ที่ติด CNG มาแล้วนะคะ ก็ต้องบอกว่านะคะ สภาพคือเดิมทุกคัน แล้วก็บางคันเนี่ยมายังเป็นหลักหมื่นอยู่เลยนะคะ เพราะอย่างที่รู้กันแหละว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทำให้หลายๆท่านเนี่ยที่มีรถตู้นะคะ ซื้อมาอยากจะประกอบอาชีพก็ต้องปล่อยออกเนาะ เพราะว่าไม่ไหวด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้ต้องบอกว่าใครที่อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่อยากจะนับหนึ่งใหม่ตอนนี้นะคะ ที่เราเองเนี่ยก็มีไฟแนนซ์นะคะ ที่รับจากรถตู้ป้ายเหลืองเรียบร้อยแล้วเย่นะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่หรือว่าจะเป็นรถตู้ หรือใครอยากจะเอารถคันไหนก็แล้วแต่ไปวิ่ง Grab ไปทำเป็นป้ายเขียวเราสามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะสำหรับวิดีโอรถเข้าใหม่แบบนี้นะคะแล้วใครอยากดูคันไหนแคปภาพนะคะ ส่งมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวโบพาไปดูคันนั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วนะบ๊ายบาย